بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความรักความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่ ท่านพี่น้อง ผู้เข้าร่วม ในการรับฟัง งานมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ ที่เคารพทุกท่าน ขอแสดงความคารวะต่อท่านอาจารย์อรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี บรรดาคณาจารย์ โรงเรียนมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ ที่เคารพรักทุกท่าน รู้สึก ดีใจ ที่อีกครั้งหนึ่งที่ ได้ย้อนเวลา เหมือนกับที่ท่านอาจารย์เจล้อได้พูดไปเมื่อสักครู่ ย้อนไปประมาณ30 ปี ปี 2527 จนปีนี้ก็คือ 2568 เป็นระยะเวลา การเดินทางของชีวิต 30 ปี ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ที่มาฝังตัวอยู่ที่มิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ วันนี้นะเป็น สิ่งที่ น่าภาคภูมิใจ ที่วันนี้ ที่เรา สองสายทาน มารยันบะฮไรเนยันตะกิยาน สองทะเล สองสายทานทั้งฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทย ยันตะกิยาน ได้มาบรรจบ ที่มิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ มันเป็นความลุ่มลึก มันเป็นความสุขที่เหนือคำบรรยายที่เราได้มีโอกาส มาพบเพื่อนที่ เราจากกัน และได้พบกันจากกันได้อยู่กันที่ไคโร และก็ ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปตามภารกิจของตัวเอง แต่วันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ ทำให้เราได้มาพบปะ กับ ลูกกุญแจต่างๆที่ได้มาร้อยเรียงณที่มิฟตาฮุลอูนูบิตีนียะห์ เพื่อนรุ่นพี่ ได้พบปะกับคณาจารย์และรุ่นน้องๆที่อยู่ที่มิฟตาฮุลอูนูมิตีนียะห์ สิ่งเหล่านี้เป็นการสะท้อนให้เราได้ มีความ ตระหนัก ในภารกิจในหน้าที่ที่เรานั้นเป็นหนึ่งในองคาพยพ ของมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ มันเป็นความทรงจำที่ไม่อาจที่จะลืมเลือนไปจาก ความรู้สึกในฐานะที่เราเป็นศิษย์ของมิฟตาฮุลอูมิดีนียะห์ แม้ว่าวันวานจะผ่านไปสักปานใดก็ตาม บทกวีอาหรับบทหนึ่งบอกว่าอันอายามุตัจรีวะลาตะอูด วัซซิกรอตับกอลิลคุลูด วันเวลาที่ผันผ่านไปเนี่ย มันไม่อาจที่จะเรียกคืนกลับมาได้ แต่ความรู้สึกความทรงจำที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะสถิตอยู่ชั่วนิรันดร ท่านพี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่นี่เนี่ย ชีวิตของผมก็ รู้สึกว่ามันมีความ คล้ายคลึงกับท่านอาจารย์จิเรา ปี 2527 เนี่ยผมมาที่นี่แล้วก็ผมไม่รู้จักกรุงเทพเลยว่าอยู่ที่ไหน อยู่ทิศไหนทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกผมไม่รู้จักว่ากรุงเทพอยู่ที่ไหน อัลลอฮ์ยะฮัมอัลลอฮ์อาจารย์สุดใจวงอารี ท่านลงไปที่ปอเนาะซึ่งท่านเป็นเพื่อนกับ โต๊ะครูของผมที่อยู่ที่จังหวัดพังงา ท่านไปท่านบอกว่า ท่านขอเด็กสักคนหนึ่งมาเรียนที่ บ้านดอน โต๊ะครูบอกว่า เนี่ยเด็กคนนี้เอาเด็กคนนี้ไปเลย มันใช้ได้ ผมก็ โต๊ะครูก็ให้มาผมก็กลับไปบ้าน ไปบอกอายะกับเมาะกับผมว่าผมจะไปกรุงเทพ พ่อแม่บอกว่าเอ็งจะไปยังไงกรุงเทพอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ็งจะไปยังไง ผมบอกว่าตุ๊กครูให้ไปแล้วก็อาจารย์ตุ๊กครูที่กรุงเทพมารับไป ผมวันรุ่งขึ้นผมก็ตะเตรียม เสื้อผ้า ภาษาเด็กปอเนาะมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เสื้อผ้านิดหนึ่งแล้วก็เดินทางจากจังหวัดพังงา มาที่กรุงเทพสมัยก่อนเป็นรถสีแดงรถบัสสีแดง ไม่มีแอร์ด้วย วิ่งรถแล่นจากพังงามาที่สถานี สามแยกไฟฉายสมัยนั้น ใช้ระยะเวลา18 ชั่วโมง อัลฮัมดุลิลละห์ เส้นทางจึงมาส่งผมมาอยู่ที่มิฟตาฮุลอุลูมิดีนียะห์ จากวันในผมมาอยู่ที่นี่เนี่ย ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนที่อาจารย์เจโลบอกตะกี้เนี่ย เราจินตนาการว่ากรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพคนเมืองหลวงเนี่ย วิถีชีวิตในการแต่งกาย ทุกอย่าง น่าจะอีกแบบหนึ่งแต่มาอยู่ในมาดูปั๊บนุ่งสรง ปกหมวกขาว โหนรถเมล์ มันเป็นภาพอาจารย์ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้เราอยู่ได้แล้ว เราต้องไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอก แต่เมื่ออยู่ไปก็สามารถที่จะปรับตัวอยู่ได้ ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และก็ได้ร่ำเรียน นะครับกับครูบาอาจารย์ ผมจำได้ว่าชีวิตผมก็คล้ายกับอาจารย์เจลอย วันแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยท่านอาจารย์อรุณบุญชมเนี่ย ก็เฉียกเช่นเดียวกันว่า ให้ผมไปเลือก ไปนั่งเรียนว่าผมจะ ตัดสินใจเรียนชั้นไหน สุดท้ายผมก็เรียนชั้น 4เรียนห้องเดียวกับอาจารย์เจลอย นี่คือทั้งหมดที่นั่งอยู่ที่เนี่ยเป็นอยู่ในยุคอันเดียวกันนะครับยุคปี 80ใช่ไหม 1980ใช่ใช่ นะครับ ก็ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราก็ได้เริ่มเรียนเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งว่า ได้รับทุนการศึกษา แต่ทำให้มีความรู้สึกว่า เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย ผมก็มีความสำเนียกตัวเองเหมือนกันว่า ผมจะมาอยู่กรุงเทพผมจะต้องมาขายทองแดงหรือเปล่า พี่น้องเข้าใจไหมทองแดงเนี่ย ภาษาพูด แรกๆเนี่ยผมก็ต้องมาขายทองแดงเยอะเพื่อนก็ล้อเองมาขายทองแดงหรือยังไงเนี่ย แต่ผมก็รักษาอัตลักษณ์ในความเป็นตัวตนของผม ผมเป็นมาอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น สุดท้ายก็ มาเรียน จนกระทั่งได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร นะครับ ถึงแม้ว่าในการเรียนเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความยากลำบากหลายอย่างเหมือนที่อาจารย์เจเราบอกตะกี้เนี่ย นะครับ เราต้องปรับตัวต้องเรียนแต่มีความรู้สึก นึกถึงในคำพูดที่อิหมัมอัชชาฟีอี ได้พูดในบทกวีบทหนึ่งบอกว่า มันลัมยะซุกมุรรัตตะอัลลุมิซาอะตันตะจัรอะซุลลันญะฮลิตูละฮายาติฮิ มีความหมายว่า ใครก็ตามที่ไม่เคยลิ้มชิมรส กับความขมขื่นของการศึกษา แม้เพียงชั่วโมงเดียว ดุจดังว่าเขาดื่มด่ำความโง่เขลาไปชั่วชีวา เพราะฉะนั้นทุกคนนักศึกษาทุกคนเนี่ย เราไปอยู่อียิปต์ เราก็มีความยากลำบากต้องผ่านหนังสือต้องผ่านหลายสิ่งหลายอย่าง มีความขมมีความยากลำบาก ผมนึกถึงคำของอิหมัมบัตตูตอซึ่งเป็นนักเดินทาง ท่านอิหมัมท่านบัตตูตอนี่ท่านบอกว่า บิดายะตุตตอรีกมุรรนวะซุอูบะวะมัชกัก เริ่มต้นชีวิตการเดินทางของมนุษย์เนี่ย มันมีความขมขื่น มันมีความยากลำบาก และก็มันมีอุปสรรค แต่คราใดก็ตามเราสามารถที่จะ ตัดผ่านเส้นทางไปนั้นไปได้เนี่ยวันยะฮายะตุฮิลวะ ปลายทางแห่งชีวิตเราจะมีความหวานเจี๊ยบ ท่านทั้งหลายครับ ผมได้มีโอกาส ได้มาเรียนรู้ในสิ่งต่างๆจากเด็กปอเนาะเนี่ย ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโรงเรียนมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนะฮะเนี่ย ได้สร้างบรรยากาศได้ฟูมฟักได้เลี้ยงดู ให้เราทุกคนให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ได้รู้จักได้เรียนรู้ศาสนาอิสลามและวิถีชีวิตตามหลักของศาสนา เป็นการสะท้อน การเดินทางของชีวิต มิฟตาฮุลอูลูมิดดีนะจำให้ดีนะครับว่า คือเป็นสถานีเป็นจุดแรกที่สะท้อน ในการเดินทางของชีวิตของนักศึกษาทุกคนเนี่ย เพื่อพัฒนาตัวเองจากจุดเริ่มต้นณมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์ ที่มีความเรียบง่าย ที่มีความลุ่มลึก ที่มีความเฉียบคม ด้วยกับองค์ความรู้ของครูบาอาจารย์ที่ได้ปลูกฝัง เพื่อเดินทางไปสู่ปลายทาง ที่ประสบความสำเร็จในฐานะที่บทบาทในฐานะเป็นผู้นำทางการศึกษา อัลฮัมดุลิลละห์ ผมพยายามต้องการที่จะ เดินทางผ่านไปในช่วงชีวิตเนี่ย เพื่อต้องการที่จะ ให้ได้มีความ ตระหนักว่าจากเด็กปอเนาะเนี่ย ก็สามารถที่จะเดินไปสู่ในระดับของจบในระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้ และสามารถที่จะ เดินขึ้นไปสู่ในระดับมหาวิทยาลัยได้เหมือนเช่น ท่านอาจารย์เจลอเกกพงศ์ นะครับ ท่านไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยถึงเป็นรองศาสตราจารย์ มาจากไหนครับมาจากปอเนาะ มิฟตาฮุลอูลูมิดียะห์ซึ่งเป็นสถานีหนึ่ง ที่ได้ ฟูมฟักพวกเรา ท่านพี่น้องครับ จากพื้นฐานดังกล่าวเนี่ย จึงทำให้เรามีความรู้สึกว่าครู คือผู้ให้ ครูคือผู้เติมเต็มให้กับพวกเรา และพยายามที่จะชี้นำพวกเราไปสู่ปลายทางแห่งชีวิต ที่จะให้ศิษย์ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จ อัลฮัมดุลิลละห์ ผมพยายามต้องการที่จะ นำ สิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับท่านทั้งหลายเนี่ย เพื่อต้องการที่จะได้รู้ว่า จากเด็กปอเนาะคนหนึ่งสองทั้งหมด4คนที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยณวันนี้บทบาทแต่ละคนเนี่ย อาจจะต่างกัน ท่านอาจารย์ชาคิรีนอยู่ในระดับ การศึกษา ในโรงเรียน แบบบูรณาการ อาจารย์วสันต์อาจารย์อับดุลนาซิร โรงเรียนแบบบูรณาการ ท่านอาจารย์เจเลาะ ในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัย และผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ดูแลในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ปัจจุบันผมก็ทำหน้าที่ในการดูแลเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ที่อยู่กับผมในขณะนี้ที่มหาวิทยาลัยเกริก มีนักศึกษาปริญญาเอกประมาณ30กว่าคน นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่า เราในฐานะที่จากเด็กปอเนาะเนี่ย สามารถที่จะไต่เต้าเข้าไปสู่ ปลายทางที่มันมีความสูงเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต ของอุมมะห์ของประชาชาติอิสลาม จึงอยากจะฝากใน ช่วงนี้ว่าการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สถาบันการศึกษาเป็นส่วนที่มีความสำคัญ และที่สำคัญที่สุดนะครับว่า จากที่เราได้มาเรียนที่มิฟตาฮุลอูลูมิดีนียะห์เนี่ย เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนเนี่ย มีการจัดหลักสูตรที่มีความลุ่มลึกอย่างที่สุด มีความงดงามมาก ผมนึกในอ่านในหนังสือปรัชญาการศึกษาของท่านอิบนุซะฮนูนอบูอับดุลลอฮ์มุฮัมมัดอิบนุซะฮนูน และท่านอัซซารนูจีซึ่งเป็นอาลิมุลอัตตรบียะห์ ซึ่งได้สมญานามว่าบุรฮานุลอิสลาม และท่านอิหม่ามอันกอบีซีอบูฮะซันอาลีอิบนุมุฮัมมัด นักวิชาการเหล่านี้นักปรัชญาการศึกษาเหล่านี้เนี่ย ก็ได้วาง ปรัชญาการศึกษาไว้อย่างน่าสนใจ หนึ่งเขามีโรงเรียน เมื่อมีโรงเรียนแล้วเนี่ยก็จะแตกออกไปเป็น ครูผู้สอนก็คือคุณครูและก็นักเรียน และก็มีหลักสูตร และมีกระบวนการเรียนการสอนและมีการวัดและประเมินผล จากสิ่งเหล่านี้เนี่ย มิฟตาฮุลอูลูมิตินียะห์ ได้รักษาอัตลักษณ์สิ่งเหล่านี้ที่บรรดาปราชญ์ในยุคอดีตเนี่ย ก็ได้วางบรรทัดฐานในเรื่องการจัดการศึกษาที่เป็นปรัชญาที่มีความสำคัญสำหรับเราทุกคน ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรา ได้รับความรู้ที่ยังประโยชน์และมิฟตาฮุลอูลูมิตินียะห์ก็จะเป็น สถาบันในการที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อไป จวบจนถึงการอวสานของโลก ครับขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับผม